ครับบนเวทีครับตอนนี้คะแนน
กดดันทั้งคู่ครับ
ขึ้นไปข้างบนแล้วครับ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ลองตัด
ว่าแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์รุ่นฟลายเวทเจ็ดสี จะเป็นของใครครับ
ลอง
นมเปรี้ยวหรือกล้าผจญครับ
ตัดสินในใจดูครับพร้อมแล้วครับคุณชัยทัศน์เชิญครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ต่อไปนี้เป็นการประกาศคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านอย่างเป็นทางการ กรรมการสนองอวมอิ่มให้นักมวยทางด้านมุมแดง สี่สิบเก้า คะแนน และให้น้ำเงิน สี่สิบแปด คะแนน กรรมการขันชัยเนบัว ให้นักมวยทางด้านมุมแดง สี่สิบแปด คะแนน และให้นักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน สี่สิบเก้า คะแนน คะแนนสุดท้าย กรรมการเกรียงศักดิ์ทองหงส์ ขออภัยนะครับ ไม่ชัดเจนนะครับ ขอความชัดเจนครับคะแนนสุดท้าย
ได้ลุ้นกันถึงสุดๆเลยครับ
ครับก็คงไม่ชัดเจนพิธีกรของเราไม่กล้าประกาศครับ ประกาศผิดเลยยุ่งครับ
ครับ
ก็ต้องให้ชัดเจนครับ
อันนี้ว่าถือว่าถูกต้องครับ
เพื่อความไม่ผิดพลาดครับ ก็ต้องชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับค่อยประกาศครับ
<laughs> นักมวยก็เก่งไปด้วยครับ
นักมวยเก่งตอนนี้ไปคนละคนละคนแล้วนะครับคะแนน ชนะคนละหนึ่ง
ดูสีหน้านักมวยครับ
ก็ต้องดูคนสุดท้ายนี่นะครับชี้ขาดเลยครับ เมื่อกี้คะแนนแรกแดงชนะ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด คะแนนที่สองน้ำเงินชนะ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด ครับคนละคนแล้วครับคนละหนึ่งคะแนน คนสุดท้ายขึ้นไปแล้วครับอ่ะคนชี้ชะตาชี้ขาดครับ
คะแนนสุดท้าย จากการแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับกรรมการเกรียงศักดิ์ทองหงส์ออกคะแนนให้แดง สี่สิบเก้า คะแนน และให้น้ำเงิน สี่สิบแปด คะแนน
Oh no!
แชมป์ยังเป็นคนเดิมนะครับ แชมป์ยังเป็นคนเดิม